นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 915 กับชื่อตอนเจ้าสนใจหรือเปล่าล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโดยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 20-30 บาทต่อเดือนเท่านั้นก็จะได้รับเครื่องหมายสุดเท่เก๋ไก๋นะครับไปครอบครองตอนที่คอมเมนต์นั่นเอง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับสำหรับพี่วีรศักดิ์ที่โดเนทมาให้เป็นจำนวนเงิน30 บาทขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่คอย support เราเสมอๆมาเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่ลู่โจและหยานเจินลู่ได้ร่วมมือกันนะครับเอาชนะในส่วนของตีเจียงลงในที่สุดและแล้วสัตว์ร้ายตัวนี้ก็ได้ยอมปราชัยนะครับมันยอมมอบหัวใจแห่งชีวิตให้กับลู่โจแต่โดยดีหยานเจินลู่ที่ได้ไล่ล่าหัวใจแห่งชีวิตมาเป็นเวลากว่าพันปีตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นนะครับหรือทำให้สัตว์ร้ายตัวไหนยอมมอบหัวใจแห่งชีวิตได้โดยสมัครใจได้เลยตีเจียงเป็นสัตว์ร้ายตัวแรกที่ทำแบบนั้นไม่แปลกใจที่หยานเจินลู่จะตื่นตกใจลู่โจเก็บหัวใจแห่งชีวิตก่อนจะเหลือบมองตีเจียงด้วยสายตาที่ประหลาดใจแม้ว่าตีเจียงจะไม่ใช่สัตว์ร้ายที่เฉลียวฉลาดอย่างใดแต่มันกลับยอมมอบหัวใจแห่งชีวิตเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองได้ลู่โจนะครับก็ ไม่คาดคิดเช่นกันตีเจียงนะครับ ส่งเสียงร้องประหลาดออกมาดูเหมือนราวกับมันกำลังโศกเศร้าและกำลังขอความเมตตาหยานเจินลู่ที่เห็นแบบนั้นส่ายหัวพี่ลู่ท่านจะเก็บสัตว์ร้ายตัวนั้นเอาไว้ใกล้ตัวไม่ได้ข้าจะกำจัดมันเองช้าก่อนลู่โจยกมือขึ้นเพื่อหยุดหยานเจินลู่เอาไว้หยานเจินลู่สับสนเขาไม่รู้ว่าลู่โจพยายามจะทำอะไรแควกแควกแควกตีเจียงกระพือเปียกนะครับหากตีเจียงยอมทิ้งหัวใจแห่งชีวิตไปไม่เพียงแต่มันจะสูญเสียความเร็วเท่านั้นมันจะย่อมต้องสูญเสียความแข็งแกร่งของตัวเองไปอีกด้วยหัวใจแห่งชีวิตถือว่าเป็นแหล่งพลังงานสำคัญของสัตว์ร้ายนะครับหากพวกมันไร้ซึ่งหัวใจแห่งชีวิตแล้วนั้นสัตว์ร้ายพวกนั้นก็คงเหมือนกับผู้ฝึกยุทธที่ได้เผาผลาญจุดพลังลมปราณหรือก็คือผู้ที่ระเบิดจุดตันเถียนไปนะครับยังไงสัตว์ร้ายก็คือสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายไม่อาจเทียบเคียงมนุษย์ได้ลู่โจที่ยืนอยู่ตรงหน้าตีเจียงเขาลูบคอก่อนจะเอ่ยถามออกมาแทนจีเจียงเจ้าเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดหรือเปล่าแควแควตีเจียงนะครับส่งเสียงร้องคล้ายกับเป็ดหยานเจินลู่ตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็นแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการไล่ล่าสัตว์ร้ายมาเนิ่นนานแค่ไหนแต่ภาพตรงหน้ามันยากเกินกว่าความเข้าใจลู่โจลูบเครานะครับก่อนที่จะพูดต่อดีในเมื่อเจ้าเข้าใจก็ดีแล้วหยานเจินลู่สับสนชายชราคนนี้เข้าใจในสิ่งที่ตีเจียงต้องการจะสื่อได้ยังไงกันลู่โจพูดต่อ ข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าจะมาที่นี่ทำไมแต่ในเมื่อเจ้าได้พบกับข้าข้าจะให้โอกาสกับเจ้าลู่โจพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำเจ้ายินดีที่จะเป็นสัตว์ขี่ของข้าหรือเปล่าล่ะหยานเจินลู่ที่เห็นแบบนั้นก็พูดไม่ออกหยานเจินลู่กำลังจะส่งเสียงคัดค้านอีกครั้งนะครับแต่เมื่อเห็นท่าทีที่ประหลาดของลู่โจนั้นและเพราะแบบนั้นเขาจึงฝืนคืนคำพูดของตัวเองไปตีเจียงส่งเสียงร้องลู่โจนะครับเปลี่ยนเป็นสีหน้าจริงจังเจ้าไม่เต็มใจอย่างนั้นสินะตีเจียงส่งเสียงร้องอีกครั้งในโลกใบนี้ผู้คนมากมายต่างก็ต้องการเป็นสาวกของข้าแต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้รับโอกาสนั้นข้าไม่แปลกใจเลยจริงๆที่สัตว์ร้ายอย่างเจ้าจะไม่รู้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีเจ้าจะบินกลับไปโดยไม่มีหัวใจแห่งชีวิตได้ยังไงกันล่ะแม้ว่าข้าจะปล่อยเจ้ากลับไปจริงแต่เจ้าก็ต้องตายทั้งเป็นอยู่ดีเจ้าจะต้องประสบกับโชคชะตาอันแสนเลวร้ายยิ่งกว่าความตายในเมื่อเจ้าไม่เชื่อข้าก็ลองดูด้วยตัวเองเถอะลู่โจพยายามโน้มน้าวเพื่อให้ได้สัตว์ร้ายผังก่อเกิดตัวนี้มาเป็นสัตว์ขี่หยานเจินลู่นะครับยอดฝีมือผู้มีผังก่อเกิดทั้งหกถึงกับพูดไม่ออกเมื่อได้เห็นการกระทำของลู่โจวิธีแบบนี้มันจะใช้ได้ผลจริงๆอย่างนั้นเหรอตีเจียงกระพือปีกอีกครั้งมันพยายามที่จะโบยบินนะครับ แต่ว่าไม่นานปีกทั้งสี่ก็ได้แบกร่างอันอ้วนท้วมของมันสู่ท้องฟ้าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับตีเจียงเกิดมาเพื่อโบยบินมันที่บินสูงนะครับได้แต่ดูภาคภูมิใจในขณะนั้นลู่โจก็ขมวดคิ้วเขาใช้พลังจากคัมภีร์เทวโลกพูดขึ้นระวังแควตีเจียงตกจากท้องฟ้ามันตกลงมานะครับก่อนที่จะส่งเสียงร้องดังแม้ว่าร่างกายของมันมีขนาดเทียบเท่าได้กับวัวนะครับแต่สภาพของมันในตอนนี้กลับเลวร้ายจนดูไม่ได้ตูมตีเจียงตกลงสู่พื้นนะครับต่อหน้าหยานเจินลู่และเพราะความโกลาหลครั้งนี้เองสัตว์ร้ายน้อยใหญ่เลือกที่จะหนีไม่นานที่ป่าก็ได้เต็มไปด้วยความวุ่นวายนะครับและแล้วเมื่อเวลาผ่านไปจึงกลับมาเงียบสงบอีกครั้งตีเจียงนอนราบอยู่กับพื้นลู่โจส่ายหัวยังดื้อรั้นอยู่อีกสินะตีเจียงกระพือปีกมันเหลือบมองฟ้าอย่างโหยหามันโหยหาที่จะโผบินอย่างอิสระแต่น่าเสียดายร่างกายของมันไม่ตอบสนองมันขยับไปไหนไม่ได้แล้ว เมื่อเห็นแบบนั้นหยานเจินลู่ก็เริ่มสาปแช่งเจ้าสัตว์ไม่รักดีในเมื่อเจ้าคิดปฏิเสธความปรารถนาดีก็มีแต่ความตายเท่านั้นที่รอเจ้าอยู่ตอนนี้เจ้าสูญเสียหัวใจแห่งชีวิตไปแล้วขืนยืนการที่จะกลับรังต่อไปเจ้าต้องพบกับจุดจบจงเคียงข้างอยู่กับพี่ลู่ฝึกฝนตัวเองให้กลับมาแข็งแกร่งซะไม่เช่นนั้นเจ้าก็ต้องพบกับความตายถ้าหากเจ้าเลือกที่จะฝึกฝนและกลับมาทำให้ตัวเองแข็งแกร่งได้เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็จะสร้างหัวใจชีวิตดวงใหม่ขึ้นมาได้เองแควแควจู่จู่จีเสียงนะครับกระพือปีกมันเหลือบมองลู่โจอย่างชะตาแตกลู่โจพูดต่อนี่เป็นครั้งสุดท้ายเป็นโอกาสที่ข้าจะมอบให้กับเจ้าเจ้าจะยอมเป็นสัตว์ขี่ของข้าหรือเปล่าตีเจียงนะครับตอบกลับแควแควแควตีเจียงลดปีกและลดศีรษะมันพยายามพยักหน้าให้กับลู่โจหลายครั้ง ติงได้รับสัตว์ขี่ตีเจียงเจ้าของลู่โจดีในที่สุดนะครับตีเจียงก็ยอมจำนนหยานเจินลู่ที่เฝ้าดูตกตะลึงข้าไม่คิดเลยว่ามันจะมายอมเป็นสัตว์ขี่ได้ตีเจียงเป็นสัตว์ที่เย่อหยิ่งเท่าที่ข้ารู้ไม่เคยมีใครทำให้มันเชื่องได้มาก่อนแต่ตีเจียงตัวนี้ยังดูเด็กลู่โจพยักหน้าข้าก็แค่โชคดีเท่านั้นถ้าหากมันอยู่เคียงข้างท่านตีเจียงจะต้องเชื่องกว่านี้แน่มันและเมื่อมันสร้างหัวใจแห่งชีวิตขึ้นมาได้อีกครั้งมันก็จะฟื้นคืนความเร็วกลับมาเองมันต้องช่วยท่านในอนาคตได้แน่หยานเจินลู่แสดงความเห็น แล้วต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะสร้างหัวใจแห่งชีวิตกลับคืนมาลู่โจถามต่อ หยานเจินลู่ตอบกลับอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลา100 ปีสัตว์ร้ายบางตัวอาจจะใช้ระยะเวลายาวนานถึง1,000 ปีการจะสร้างหัวใจแห่งชีวิตใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายหยานเจินลู่ตอบกลับนานเกินไปหมายความว่าตีเจียงนั้นไม่สามารถช่วยอะไรตัวเขาได้อีกยาวนานนะครับอย่างน้อยๆชงจีและดังคังยังพอที่จะมีประโยชน์กับเขาบ้างแต่ถ้าหากตีเจียงต้องใช้เวลาในการสรรสร้างหัวใจแห่งชีวิตยาวนานขนาดนั้นเท่ากับว่ามันไม่ใช่สัตว์ขี่ที่ไร้ประโยชน์หรอกเหรอนี่คือสิ่งที่ลู่โจคิดหยานเจินลู่ที่เห็นลู่โจคุณคิดได้แต่เข้าใจทุกอย่างแต่มันยังมีวิธีการฟื้นฟูที่เร็วกว่านั้นอยู่อ๋อเราสิครับดูเหมือนจะมีทางลัด เพื่อที่จะใช้งานพลังผังก่อเกิดได้ผู้ฝึกยุทธจำเป็นต้องวางหัวใจแห่งชีวิตในวังก่อเกิดไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมการทำแบบนั้นทำให้ดอกบัวดูดอายุไข 1,500 ปีถ้าหากปีลู่เต็มใจที่จะรับอายุไขของตัวเองหลังจากที่ใช้งานผังก่อเกิดได้ปีลู่ก็จะได้รับอายุไข500 ปีแต่ท่านสามารถเปลี่ยนอายุไข ที่ได้รับเพื่อสร้างหัวใจแห่งชีวิตดวงใหม่ขึ้นมาแทนได้หยานเจินลู่อธิบายเฮ้มีวิธีการแบบนั้นด้วยเหรอลู่โจถามอย่างสงสัยมีหยานเจินลู่อธิบายในดินแดนดอกบัวดำเคยมีผู้อาวุโสเสียสละอายุขัยกว่า1,000 ปีก็เพื่อที่จะมอบหัวใจแห่งชีวิตให้กับคนรุ่นหลังแต่ท่านสามารถใช้หัวใจแห่งชีวิตด้วยวิธีการแบบนี้ได้แค่เพียง2 ครั้งเท่านั้นการเริ่มผังก่อเกิดแต่ละผังจะได้รับอายุขัย500 ปีและเมื่อผังก่อเกิดไปได้ถึง8ผังผู้ฝึกยุทธคนนั้นก็จะได้รับอายุขัยมากถึง 4,000 ปีดังนั้นอายุขัยเพียงแค่1,000 ปีจึงไม่ใช่ความหมายมากไม่ได้มีความหมายมากอะไรไม่ได้มีความหมายมากมายอะไรสำหรับพวกเราแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่ลู่แล้วแควแควตีเจียงนะครับไอ้นี่มันร้ายราวกับตีเจียงเข้าใจในสิ่งที่หยานเจินลู่พูดนะครับมันวิ่งไปมานะครับ ข้างๆลู่โจอย่างเชื่อฟังตีเจียงในตอนนี้ดูเหมือนจะยอมจำนนมากขึ้นเฮ้อ แต่นี่ คงเป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบกับคนที่ยอมจะสละอายุขัยของตัวเองเพื่อมอบคืนให้กับสัตว์ร้ายหยานเจินลู่พูดด้วยความร่าเริงลู่โจพยักหน้าหลังจากคิดนะครับและก็เหลือบมองหยานเจินลู่เจ้าน่ะเฉลียวฉลาดข้าน่ะชื่นชมคนที่ฉลาดเป็นไหนๆเจ้าน่ะสนใจที่จะเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานหรือเปล่าล่ะเอาละสิครับลู่โจหลังจากที่ได้ตีเจียงนะครับตอนนี้ก็จะเชิญหยานเจินลู่เข้าร่วมจินถิงซานเสียแล้วผู้อาวุโสของ ไม่ใช่ผู้อาวุโสดิสมาชิกของสภาหอคอยทมิฬนะครับผู้เป็นหนึ่งในทูตที่มายังดินแดนดอกบัวแดงผู้มีผังก่อเกิดมากถึง6ผังแล้วมาดูคำตอบกันนะครับว่าชายคนนี้นั้นจะตอบรับคำขอคำเชิญของลู่โจหรือเปล่า หลังจากที่ลู่โจพูดจบนะครับ หยานเจินลู่นั้นก็ได้แต่ตกตะลึง ข้าเขาไม่คิดว่าจะได้รับคำเชิญชวนอย่างกระทันหันลู่โจของเรานะครับก็ได้ซ้ำไปอีกดอกหนึ่งว่าข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีแน่นอนใบหน้าของหยานเจินลู่เต็มไปด้วยความลำบากใจนะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นหยานเจินลู่ถอนหายใจออกก่อนที่จะพูดออกมาน่าเสียดายที่ข้าเป็นสมาชิกของสภาหอคอยทมิฬแม้ว่าข้าจะโหยหาอิสรภาพแค่ไหนแต่ข้าก็ไม่สามารถออกจากสภาหอคอยทมิฬได้ยังมีอีกหลายอย่างที่ข้าต้องทำแต่ข้าซาบซึ้งน้ำใจที่ท่านแต่ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของท่านจริงๆพี่ลู่ไม่จำเป็นที่ต้องรีบร้อนตัดสินใจไปในเมื่อเจ้า สามารถเปลี่ยนใจเมื่อไรและเมื่อไรที่เจ้าเปลี่ยนใจไว้บอกข้าตอนนั้นก็ยังไม่สายลู่โจกล่าวขอบคุณมากพี่ลู่หยานเจินลู่ตอบกลับหยานเจินลู่นะครับนำตำราเล่มหนาออกมาจากแขนเสื้อก่อนจะมอบให้กับลู่โจด้วยมือสองข้างนี่คือตำรารวบรวมพื้นฐานเกี่ยวกับผังก่อเกิดและพลังอวตารวังวนพันแดนทั้งหมดใช่แล้วได้โปรดรับสิ่งนี้ไว้ด้วยพี่ลู่ลู่โจพยักหน้านะครับหลังจากที่ยอมรับตำราเขาแล้วเขาก็ได้ถามกลับในเมื่อเจ้าคิดจะมอบตีเจียงให้กับข้าแล้วเจ้าจะวางแผนแก้ตัวกับสภาหอคอยทมิฬยังไงล่ะเอาละสิครับนั่นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วหยานเจินลู่ผู้นี้นั้น จะเอาตัวรอดและโกหกสภาหอคอยทมิฬไปได้ยังไงกันล่ะเนาะก็ต้องมาเอาใจช่วยนะครับดูเหมือนว่าตัวละครที่ชื่อมีแท้คล้ายๆกันนะครับจะดวงสมพงษ์กันเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นลู่ลีนะครับที่ลู่โจของเราเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจเป็นอย่างมากและเช่นเดียวกันกับหยานเจินลู่ที่ลู่โจของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับเขาชอบมากถึงขนาดที่ เชิญชวนหยานเจินลู่เข้า มาเป็นสมาชิกของ ศาลาจินถิงซานและหนำซ้ำนะครับทั้งที่หยานเจินลู่ผู้นี้ปฏิเสธไปแล้วเนาะแต่ลู่โจก็ยังให้เวลานะครับบอกอีกว่าไม่ต้องรีบตัดสินใจเมื่อไรที่เปลี่ยนใจก็สามารถบอกกับลู่โจได้ตลอดเวลาลองจินตนาการภาพตามนะครับตาศาลาจินถิงซานมีทั้งผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับดอกบัวสีแดงดอกบัวสีทองดอกบัวสีดำแม่ มันจะตึงขนาดไหนนะครับ ศาลาจินถิงซานที่มีลู่โจนะครับศาลาจินถิงซานที่มีลู่ลีมีหยานเจินลู่ แค่คิดแล้วเนาะ ดินแดนดอกบัวดำก็ดินแดนดอกบัวดำเถอะครับพอได้สู้รบปรบมือกันแน่นอนหยานเจินลู่ผู้นี้นะครับเป็นถึงผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน6ผังก็อีกแค่ผัง2ผังนะครับเขาก็จะกลายเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนครบ8ผังซึ่งเท่าที่เนื้อหาเปิดเผยมาตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่มีผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดน8ผังปรากฏตัวต้องมารอดูในอนาคตอันสั้นนี้นะครับตอนหน้าตอนที่916กับชื่อตอนนักรบทมิฬแหม่ชื่อตอนนะครับดูน่ากลัวคงจะเป็นหน่วยงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง น่าจะเป็นทหารหาญนะครับเหมือนกับทหารราชองครักษ์ของ ราชวงศ์ในดินแดนต่างๆที่แข็งแกร่งเป็นกองทัพที่ทรงพลังนักรบทมิฬเองก็คงจะเป็นเหล่านักฆ่าหรือมือสังหารที่ทรงพลังของดินแดนใดดินแดนหนึ่งเช่นเดียวกันเราก็มาตามดูกันนะครับว่าหน่วยงานอย่างนักรบทมิฬนี้จะทรงพลังและแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนโอเคครับไว้หาคำตอบกันได้ในตอนหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์เพื่อที่จะให้คลิปของเรานั้นนะครับได้ทำให้มีผู้คนเข้าถึงมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ